ชมพู่อารยาเผยข่าวน่าใจหายจะหยุดงานในวงการบันเทิงเตรียมย้ายประเทศ เป็นซุปตาสาวที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานจวนจะ 20 ปีแล้วสำหรับชมพู่อารยา บอกเลยว่าเธอคนนี้ไม่จมไม่หายไปจากวงการบันเทิง แม้ว่าในตอนนี้จะไม่รับงานละครแล้วเพราะต้องเลี้ยงลูกๆแต่งานพิธีกรและอีเวนต์ งานโฆษณาก็ยังมีให้เฟ้นๆได้ติดตามรับชมกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2566 ชมพู่อารยาได้ออกมาเผยถึงงานในวงการว่า ทุกวันนี้อาชีพแม่เป็นหลักงานในวงการ 20% มันเป็นเรื่องของอนาคตถึงตอนนั้นอาจจะไม่มีใครรู้จักแล้ว ชมพู่อารยา เรื่องย้ายตามลูกยังลังเลอยู่ไม่รู้เพราะเป็นเรื่องของอนาคตแต่พ่อเขาคิดว่ายังไงก็ต้องส่งไป แต่เกลในตอนนั้นเพิ่งจะ8 ขวบมันยังเร็วเกินไปที่จะส่งไปเรียนที่เมืองนอก ละครไม่มีใครติดต่อมาเราไม่ไหวจริงๆส่วนหนังจะมีเดือนมิถุนาถ่ายไว้เมื่อปีที่แล้ว